ยินดีต้อนรับสู่ ช่องนิยายเสียง ทิพย์ทิวาโนเวล สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันด้วยเรื่องใหม่นะคะ เรื่องในวันที่รุ้งทอแสง ก่อนจะเริ่มเข้าไปฟังบทแรก ก็มาคุยกับนักเขียนกันก่อนนะคะ
หลังจากเขียนเรื่องเงารักในม่านฝน ซึ่งเป็นเรื่องราวของเรียว หรือวริศกับวรสา ในนิยายชุดฤดูรัก เรื่องราวของชานนท์ค่อยๆเด่นชัดขึ้น ทำให้ผู้เขียนรู้สึกรักตัวละครตัวนี้ขึ้นมา จึงอยากให้เขามีเรื่องราวของตัวเองสักเรื่องหนึ่ง และในที่สุดประจวบกับทอรุ้ง ซึ่งเป็นบุตรสาวของทรงภพเกิดขึ้นมาในเรื่อง ซึ่งทั้งสองคนนี้มีความขัดแย้งลึกๆในหัวใจ และมีเรื่องราวที่น่าจะผูกคนทั้งคู่นี้เอาไว้ด้วยกัน พล็อตเล็กๆเรื่องนี้จึงเกิดขึ้นในขณะที่เขียนเรื่องเงารักในม่านฝนไปได้ระยะหนึ่ง ช่วงหลังๆของเรื่องจึงได้ปูทางสำหรับเรื่องนี้เอาไว้ และหวังว่าชานนท์กับทอรุ้งจะทำให้ทุกคนหลงรักทั้งคู่ ไม่ต่างจากที่เคยชื่นชอบวริศและวรสา ผู้เขียนขอฝากความรักของชานนท์และทอรุ้งไว้ในหัวใจของทุกคนอีกสักเรื่องหนึ่งนะคะ แม้ว่าเรื่องนี้จะมีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับเงารักในม่านฝนบ้าง แต่นิยายเรื่องนี้สามารถอ่านแยกได้เข้าใจ โดยไม่จำเป็นต้องอ่านต่อจากเรื่องเก่า เพราะเป็นเรื่องของทั้งสองคนนี้เท่านั้น และก่อนที่เราจะไปฟังบทที่1ทิปขอคนละ1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ
ในวันที่รุ้งทอแสง บทประพันธ์ ทิพย์ทิวา บทที่1ฉลองชัยชนะ สาธารณรัฐมัลดีฟ เสียงดนตรีในท่วงทำนองเร่งเร้าดังขึ้น พร้อมกับเสียงหัวเราะเฮฮาและโห่ร้องเซ็งแซ่ จนแทบจะดังกลบเสียงเพลงภาษาท้องถิ่นของนักร้องทำให้ชายหนุ่มที่กำลังทอดกายนอนอ่านพ็อกเก็ตบุ๊กอย่างเพลิดเพลินอยู่บนเดย์เบดสีขาวริมระเบียงไม้ของรีสอร์ทหรูซึ่งตั้งอยู่กลางทะเล ต้องลุกขึ้นแล้วเดินออกไปยืนดูยังต้นเสียง เขาทอดสายตาผ่านริมระเบียง ที่ตอนนี้น้ำลดจนเห็นหาดทรายสีขาวสะอาดสะอ้าน ตัดกับน้ำทะเลสีฟ้าครามใสแจ๋วราวกับกระจก จนมองเห็นปะการังใต้น้ำริมฝีปากหยักได้รูปคลี่ยิ้มออกมา เมื่อเห็นกลุ่มคนจำนวนหนึ่งที่กำลังเต้นรำตามจังหวะดนตรีพื้นเมืองกันอย่างสนุกสนาน ซึ่งเป็นบริการของทางรีสอร์ท คิ้วคู่เข้มเลิกขึ้นเล็กน้อย ในขณะที่ผุดรอยแย้มยิ้มกระจายบนใบหน้า เมื่อเห็นชายหนุ่มร่างกำยำอีก4คนกำลังโบกมือให้อยู่ไกลๆ ท่ามกลางการห้อมล้อมของสาวๆ ก่อนจะส่ายหน้าไปมาให้กับความสนุกสนานเกินเหตุ ของบรรดาชายหนุ่มทั้งสี่ แล้วหันกลับไปยังเดเบส เขาวางพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มกระทัดรัดลงบนโต๊ะกระจกทรงเตี้ยข้างๆเดเบส ก่อนที่จะเดินไปบนทางเดินไม้ที่ทอดยาวจากบ้านพัก ซึ่งอยู่กลางทะเล ไปยังหาดทรายสีขาวละเอียดที่อยู่บนฝั่ง บรรดาหนุ่มๆสาวๆกำลังเต้นรำโยกย้ายส่ายสะโพกไปตามจังหวะดนตรีพื้นเมือง มีนักดนตรีนั่งล้อมวงตีกลอง และเครื่องดนตรีอื่นๆ กันเป็นจังหวะประกอบเสียงร้องเพลงอย่างสนุกสนาน จากนักร้องหนุ่มสาวที่กำลังเต้นรำกันอยู่ หญิงสาวชาวพื้นเมืองหลายคน อวดรูปร่างเย้ายวนใจในชุดเสื้อผ้าน้อยชิ้นลายดอกหลากสี ศีรษะล้อมด้วยดอกไม้ที่ร้อยไว้อย่างสวยงาม ลำคอระหงและข้อมือคล้องด้วยมาลัยดอกกล้วยไม้ เข้ากับบรรยากาศทะเลของมัลดีฟในเวลานี้ ทั้งหมดกำลังเต้นรำอยู่บนชายหาดและเครื่องดื่มสีสวย ที่มีซุ้มเครื่องดื่มมาตั้งให้บริการไปพลาง หญิงสาวพื้นเมืองหน้าตาสะสวย ที่กำลังเต้นรำอยู่ เอามาลัยมาคล้องคอ ให้กับชายหนุ่มผู้มาใหม่เป็นการต้อนรับ ก่อนจะถอยกลับไป เมื่อชายหนุ่มปฏิเสธอย่างสุภาพ หลังจากถูกชวนให้ไปเต้นรำด้วยกัน
นี่ของคุณครับ คุณชานนท์ พนาชายหนุ่มร่างล่ำสัน ที่รูปร่างหน้าตาน่าจะไปเป็นนักร้องนักแสดงมากกว่าเป็นบอดี้การ์ด ยื่นเครื่องดื่มในลูกมะพร้าวที่ตกแต่งด้วยดอกกล้วยไม้สีม่วงเข้ม ซึ่งปักหลอดสีขาวมาให้ ชานนท์รับมาแล้วยกขึ้นดื่มนิดนึง ก่อนจะหันไปหาคนที่ยืนมองอยู่ ขอบใจ นายไปสนุกกันให้เต็มที่เถอะ ไม่ต้องห่วง ตอนนี้ภารกิจจบแล้ว เราอยู่ในฐานะเพื่อน ไม่ใช่เจ้านายกับลูกน้อง ชานนท์ตบไหล่พนาเบาๆ ก่อนจะวางมะพร้าวอ่อน ลงบนโต๊ะเตี้ยๆ และทรุดนั่งลงบนเก้าอี้ผ้าใบ สีสันสดใส พลางมองไปยังกลุ่มหญิงสาวที่กำลังเต้นรำกันอยู่ พนาจึงนั่งลงบนเก้าอี้ผ้าใบตัวถัดไป ซึ่งวางเรียงอยู่หลายตัว สำหรับแขกที่มาพักได้มาสนุกสนานร่วมกัน หลังจากจบภารกิจใหญ่ที่ร่วมเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกันมานาน ชานนท์จึงตอบแทนความเหนื่อยยากของชายหนุ่มทั้งสี่คน ด้วยแพ็กเกจท่องเที่ยวมัลดีฟในราคาแพงลิ่ว บ้านพักที่มีอยู่เพียงไม่กี่หลังที่เกาะฝั่งนี้ถูกเขาจับจองไว้เกินกว่าครึ่ง ทำให้ชายหาดบริเวณนี้แทบจะกลายเป็นชายหาดส่วนตัว คุณจะอยู่ที่นี่จนครบ1 เดือนเลยหรือครับ พนาหันมาถาม ใช่ ฉันทำงานไม่ได้หยุดพักมานับ10 ปีเลยนะพนา ได้เวลาให้รางวัลชีวิตตัวเองสักที เขาถอนหายใจ พลางเอนกายลงนอนบนเก้าอี้ผ้าใบ ในท่าทีผ่อนคลาย เมื่อคิดถึงภารกิจอันยิ่งใหญ่ที่ได้สำเร็จลุล่วงไป แล้วทอดสายตามองสามหนุ่ม สาวิน วิวัฒน์และเดช ซึ่งเขาจ้างให้มาเป็นบอดี้การ์ดคอยดูแลความปลอดภัยให้กับวริศ ประธานกรรมการของโรงแรม และรีสอร์ทในเครือคีรีธาราและเดวา ซึ่งเป็นบุคคลที่เขารักและเคารพยิ่งกว่าพี่ชาย ตอนนี้สามหนุ่มรูปร่างกำยำอยู่ในชุดกางเกงขาสั้น ไม่สวมเสื้อ เพราะเพิ่งจะขึ้นจากการเล่นน้ำทะเล โชว์ความแข็งแกร่งอย่างชายชาตรี ที่แผงอกกว้าง กำลังสนุกสนานกับการเต้นรำ ท่ามกลางบรรดาสาวสวยหุ่นเซ็กซี่ ในมือถือเครื่องดื่ม ทุกคนกำลังดื่มไปพลาง เต้นรำกันไปพลาง โดยมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ชายหญิง อีก 4-5 คน ซึ่งมาพักที่บ้านพักใกล้กัน ร่วมอยู่ในกลุ่มนั้นด้วย จึงพอจะทำให้การพักผ่อนครั้งนี้ไม่เงียบเหงาจนเกินไปนัก มัลดีฟมีจำนวนเกาะเล็กเกาะน้อยมากมาย ซึ่งบางเกาะจะเป็นที่อาศัยของชนพื้นเมือง บางเกาะจัดไว้เพื่อการท่องเที่ยวโดยเฉพาะ ซึ่งจะมีรีสอร์ทหนึ่งรีสอร์ทบนเกาะหนึ่งเกาะ ไว้ต้อนรับผู้คนจากทั่วโลก ที่มุ่งตรงมายังมัลดีฟเพื่อพักผ่อนยังหมู่เกาะที่เต็มไปด้วยความสวยงามของท้องทะเล และเที่ยวชมปะการังที่มีความอุดมสมบูรณ์ ไม่ไปสนุกกับพวกเขาสักหน่อยหรือครับ พนาหันมาถาม เมื่อเห็นสาวๆส่งรอยยิ้มเชิญชวนให้ลุกขึ้นไปเต้นรำด้วยกัน ไม่ล่ะ นั่งดูก็เพลินดี นายอยากสนุกกับพวกเขาก็ไปเถอะ อ๋อ ไม่ล่ะครับ ผมเห็นเลย่าเขามองคุณหลายครั้งแล้ว เผื่อคุณจะทำให้ฝันของเขาเป็นจริงขึ้นมาบ้าง พนาว่ายิ้มยิ้ม หืม รู้จักกันแล้วเหรอ ชานนท์หันไปมองพนา ก่อนจะหันไปยังหญิงสาวที่ดูสวยและเซ็กซี่ที่สุดในกลุ่ม ซึ่งคอยส่งยิ้มหวานมาราวกับเชิญชวนเขาบ่อยครั้ง ก็เพิ่งทักทายกันเมื่อกี้เองครับ เขายังชมว่าพวกผมหล่อล่ำกันทุกคน ด้วยสาววินสิ ขานั้นเต้นไม่ยอมถอยเลย ชานนท์หันไปมอง ก่อนว่า ดูเหมือนเลย่าของนาย เขาจะเปลี่ยนเป้าหมายแล้วล่ะ ชานนท์พูดพลางมองหญิงสาวนามเลย่าที่ตอนนี้หันไปเต้นรำอย่างสนุกสนานกับสาวินแทน นั่นสินะครับ เธอคงเห็นคุณไม่สนใจเลยเชิดใส่ไปแล้ว สวยนะครับ พนาพึมพำตอบก่อนจะแสดงความคิดเห็น สวย สวยมากทีเดียว แต่ไม่ใช่สเปคฉัน คนที่ฟังอยู่ยอมรับถึงความสวยงามนั้น ก็จะตอบกลับด้วยเสียงเรียบขรึม แล้วสเปคของคุณเป็นยังไงหรือครับ พนาเอ่ยถาม ทำให้คนที่ถูกถามนิ่งไปนิดนึง ก็จะจารในสาวในสเปคของตัวเองให้ฟัง ด้วยน้ำเสียงเรียบเรื่อยเช่นเคย สเปคผมก็ ผมชอบผู้หญิงเรียบร้อย อ่อนหวาน แบบผู้หญิงไทย แต่ต้องมีความมั่นใจในตัวเอง ฉลาด ดูบอบบางน่าทนุถนอม ไม่ต้องสวยระดับดารา แต่ขอแค่อยู่ใกล้และทำให้ผมมีความสุขก็พอแล้ว คนตอบมีสีหน้าเคลิ้มฝัน ก่อนจะกระพริบตาถี่รัว เมื่อมีภาพของหญิงสาวที่เขาไม่ปรารถนาจะนึกถึง ผุดขึ้นมาระหว่างบรรยาย ภาพหญิงสาวในอุดมคติ สาวน้อยดวงหน้าเรียวหวาน ซึ่งสะโอดสะองอยู่ในชุดราตรีสีหวาน ที่เขาชำเลืองมองแค่แวบเดียวในงานแต่งงานของวริศและวรรณสา แต่ดันติดตามมาจนถึงตอนนี้ เฮ้ย บ้าชะมัด ชานนท์เผลอสะบัดหน้าให้ภาพนั้นหลุดออกไปจากห้วงคำนึง มีอะไรหรือครับ พนาหันมาถามอย่างแปลกใจกับท่าทีประหลาดของคนที่เคยเป็นนายจ้างของเขา แม้ผู้ชายคนนี้จะบอกว่าตอนนี้ไม่ได้เป็นลูกน้องกับนายจ้างกันแล้ว หลังจากที่พวกเขาได้รับค่าตอบแทนเป็นตัวเลข7หลัก ที่โอนเข้าบัญชีธนาคารทันทีที่ภารกิจเสร็จสิ้นลง แต่สำหรับเขาแล้ว ผู้ชายคนนี้เป็นคนที่เขาให้ความนับถืออยู่ไม่น้อย แม้ใบหน้าของชายหนุ่มผู้นี้จะแฝงความขี้เล่นอยู่เป็นนิด แต่เมื่อถึงคราวต้องใช้การตัดสินใจ เขากลับกลายเป็นผู้ที่เจนจัดในเกมธุรกิจ มีความเด็ดขาด และยังสุขุมรอบคอบอย่างน่าประหลาด สมกับการเป็นมือขวาของประธานใหญ่แห่งคีรีธารา ที่ช่วยกันผลักดันจนธุรกิจเติบโตขึ้นมาได้อย่างรวดเร็ว ทั้งที่ยังอยู่ในวัยหนุ่มแน่นกันทั้งคู่ เปล่า เปล่าไม่มีอะไร คนที่เผลอหลุดคำพูดออกมาโดยไม่รู้ตัวเมื่อสักครู่นี้ รีบแก้ตัว พนาเลิกคิ้วขึ้นก่อนจะยิ้มนิดๆที่มุมปาก นายถามสเปคฉันและสเปคนายล่ะเป็นยังไง คนข้างๆรีบเปลี่ยนมาถามกลับ อ้อ ผมไม่ได้ตั้งสเปคไว้แบบคุณหรอกครับ ผมเป็นคนยังไงก็ได้ ขอแค่เป็นผู้หญิงก็พอ แต่ถ้าเป็นแม่ศรีเรือนด้วยจะดีมาก อ้อ ผมชอบผู้หญิงผิวขาว ผมยาว ดูบอบบางนุ่มนวลหน่อยก็ดีนะครับ ที่สำคัญ ต้องเข้าใจการทำงานของผมด้วย คนไม่ได้ตั้งสเปคไว้ร่ายยาว จนคนถามอดยิ้มไม่ได้ นี่คือ นายยังไม่ได้ตั้งสเปคไว้ ชานนท์กล่าวลอยๆ พลางหัวเราะเบาๆอ้อโทษทีครับ ผมเพิ่งรู้ว่าผมก็มีสเปคเหมือนกัน พนายิ้มเก้อเขินก็จะหันมองไปยังสามหนุ่มที่กำลังเดินมายังที่เขาทั้งสองนั่งอยู่ อ้าว เลิกแล้วเหรอสาวิน พนาเงยหน้าทักทาย คนที่กำลังจะทิ้งตัวลงนั่งบนเก้าอี้ผ้าใบตัวติดกัน ในขณะที่เดชกับวิวัฒน์นั่งฝั่งฝามือของชานนท์ ขอพักยกก่อน สาวินกล่าวตอบ พลางหันไปยังกลุ่มสาวๆ กับนักท่องเที่ยวฝรั่งชายหญิงที่กำลังสนุกสนานกันอยู่ จบจากงานนี้แล้ว พวกนายจะไปทำอะไรกันต่อ ชานนท์เอ่ยถามขึ้น ผมก็คงทำงานแบบนี้ต่อไปละครับ เดินมาทางนี้แล้ว ตราบใดที่ต้นสังกัดของผมเขายังส่งงานมาให้ เส้นทางของผมมันเป็นสีเทา ก็คงเป็นแบบนี้ต่อไป เดชตอบ เพื่อนชวนผมไปสมัครเป็นทหารอาสา แถว3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ผมว่าน่าจะลองดูครับ ผมเป็นทหารมาก่อน เส้นทางของผมเคยเป็นสีเทาก็จริง แต่รับรองว่าหัวใจของผมขาวสะอาด วิวัฒน์ตอบกลับมาบ้าง ขณะที่เดชทำเสียงจึกจักในลำคอที่โดนเกทับ ส่วนคนถามยิ้มมุมปาก ก่อนหันไปหาคนอีกฝั่งหนึ่ง แล้วนายล่ะสาวิน ผมคงไปเฝ้าร้านขายของชำให้ยายละครับ ตอบกลับมาทื่อๆ หืม คนถามเลิกคิ้วขึ้น จริงๆครับ งานครั้งนี้ได้เงินมากพอที่ผมจะใช้ชีวิตกับยายอย่างสบายๆ เลยไม่ต้องดิ้นรนทำอะไรเสี่ยงๆอีก พอดีผมสัญญากับยายไว้แล้วด้วย ขืนไม่รักษาสัญญายายได้ด่าเช็ด สาวินตอบ ชานนท์ยิ้มก่อนหันไปหาพนา แล้วนายล่ะพนา ผมล่ะครับ อ้อ ก็คงเหมือนสาวินครับ จะอยู่กับแม่แล้วหางานอะไรที่ไม่เสี่ยงอันตราย สงสารแม่ไม่อยากให้เป็นห่วง ตอนนั้นที่ผมเริ่มเข้าสู่เส้นทางนี้ เพราะต้องหาเงินรักษาแม่ ตอนนี้แม่หายดีแล้ว คิดว่างานนี้คงเป็นงานสุดท้าย พนาตอบเสียงเนิบ หางาน ตอนนี้ที่คีรีธารามีตำแหน่งว่างหลายตำแหน่ง นายสนใจตำแหน่งไหนบอกฉันได้ นายเรียนจบอะไรมา ผมจบคหกรรมศาสตร์ครับ ตอบอย่างอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง จบคหกรรม คนถามย้ำคำ พร้อมเลิกคิ้วขึ้น ในขณะที่คนอื่นหัวเราะคลืน ครับ ผมถนัดทำเบเกอรี่กับขนมไทยครับ ตอบกลับมาพลางถูมือไปมาก่อนจะก้มมองพื้นอย่างเขินๆ ในขณะที่เสียงแซวดังขึ้นโขลมเพราะหลังจากที่เขาได้เข้าไปเป็นทหารเกณฑ์ก็คลุกคลีกับการฝึกอย่างหนักจนกระทั่งสิ้นสุดการเป็นทหาร เพื่อนรักอย่างสาวินเห็นว่าเขามีฝีมือการยิงปืนที่แม่นยำจึงพาเข้าไปรู้จักคนในวงการสีเทาในช่วงที่เขาต้องการเงินรักษาแม่ที่กำลังป่วยหนัก เขาจึงทำงานด้านนี้มาหลายปีจนแทบจะลืมอาชีพที่ตัวเองเคยฝันไปเสียแล้ว ความฝันที่ว่า จะมีร้านเบเกอรี่เป็นของตัวเอง ให้พนามาทำตำแหน่งพ่อครัวของหวานสิคุณ มันจะได้ทำลูกตะกั่วลอยแก้วให้ลูกค้ากิน สาวินว่ากลับมาเรียกเสียงหัวเราะลั่นเพราะเคยเห็นแต่เพื่อนใช้ชีวิตกับความเสี่ยงและกระสุนปืนมาตลอดหลายปี ที่เป็นคู่หูร่วมเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกันมา เงียบปากไปเลยมึงไอ้วิน เสียงโทรศัพท์ครับคุณชานนท์ พนาตะโกนปรามเพื่อนก่อนจะบอกชานนท์เมื่อได้ยินเสียงสมาร์ทโฟนที่อยู่ในกระเป๋ากางเกงขาสามส่วนแบบลำลอง ที่ถูกสวมโดยชายหนุ่มร่างสูงที่นั่งอยู่ตรงกลาง ชานนท์ตบกระเป๋ากางเกงตัวเองเบาๆ ก่อนจะล้วงขึ้นมารับสาย ในขณะคนที่ส่งเสียงหัวเราะเฮฮาอยู่เมื่อสักครู่นี้เงียบกริบลงทันทีเมื่อชายหนุ่มกรอกเสียงลงไป สวัสดีครับเจ้านาย ยานคังลากเสียงรับสายอย่างอารมณ์ดี เสียงทักทายนี้ทำให้รู้ว่าคนต้นสายจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากประธานใหญ่แห่งคีรีธาราและเดวา ผมก็คงกลับต้นเดือนหน้าตามกำหนดการเดิมละครับ ก็บอกแล้วไงครับเสร็จภารกิจแล้วผมจะพักยาวๆห้ามลืมสัญญาเชียว พูดพลางเผยยิ้มกว้างอย่างสบายอารมณ์จนเห็นลักยิ้มทั้งสองแก้มชัดเจน โธ่ไม่ต้องห่วงครับผมต้องเที่ยวให้สนุกอยู่แล้วจะเที่ยวเผื่อคุณด้วย อ้อให้ผมพักยาวๆได้เลยใช่ไหมครับมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ก็คุณดูแลเองทุกอย่างผมก็คงไม่มีอะไรต้องห่วงอยู่แล้วนี่ แถมตอนนี้คุณฝนอยู่ด้วยคงมีความสุขจนลืมไปแล้วว่ามีผมอยู่ด้วย ว่าไปเสียงเนิบเนิบเอนกายนอนมองท้องฟ้าสีครามสดใสในช่วงเช้าอย่างสบายใจ ก่อนจะผุดลุกขึ้นนั่งตัวตรง ฮันนีมูนคุณจะไปฮันนีมูนแล้วอะไรนะครับ ว่ามาอีกทีครับ คุณจะไปฮันนีมูนและบอกให้ผมเที่ยวยาวๆได้เลยมันยังไงครับแล้วใครจะดูแลรีสอร์ท คุณทอรุ้ง อะไรนะครับ คุณจะให้เขามาดูแลรีสอร์ทตอนที่ผมกับคุณไม่อยู่ได้ยังไงครับ และจะให้เขามาอยู่บ้านผมที่คีรีธาราเขาใหญ่ด้วย โอ๊ยตายตายเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย วางไปแล้ว ชายหนุ่มทำเสียงจี้จ้าอย่างไม่สบอารมณ์ ก่อนจะหันไปหาสี่หนุ่มที่กำลังนิ่งเงียบ นายสี่คน ช่วยหาเรือให้ฉันด้วย ฉันต้องไปมาเล่ให้เร็วที่สุด ว่าแล้วก็ลุกพรวด เดินจ้ำเอ้ากลับไปยังที่พักทันที ท่ามกลางความงุนงงของคนที่มองตาม ทั้งสี่หนุ่มจึงต้องลุกตามบ้าง เพื่อจัดหาเรือให้เจ้านายได้กลับไปยังสนามบินที่มาเล่ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของสาธารณรัฐมัลดีฟ ในขณะคนต้นสายยิ้มกริ่ม ก่อนจะวางสายลง แล้วหันไปมองภรรยาที่เพิ่งเดินออกมาจากห้องน้ำ ด้วยดวงตาทอประกายหวานฉ่ำ ก่อนจะลุกขึ้นยืน แล้วเดินไปดึงร่างสวยเย้ายวนใจของภรรยาข้าวใหม่ปลามันเข้ามานั่งสวมกอดหลวมๆอย่างเอาใจอยู่บนเตียงนอน คุณอาบน้ำเสร็จตั้งนานแล้วทำอะไรอยู่คะ ทำไมถึงยังไม่แต่งตัวอีก เดี๋ยวก็ไปทำงานสาย วรสาถามสามีที่แม้จะแต่งงานกันมาหลายวัน เขาก็ยังทำตัวติดกับเธอแจ แถมอิดออด ไม่ค่อยจะรีบออกไปทำงานอย่างที่เคยเป็น ก็เพิ่งโทรไปคุยกับชานนท์มา เลยยังไม่ได้แต่งตัว หอมจัง ตอบพลางจมูกโด่งก็ซุกไซซอกคอขาวเนียนของภรรยา คุยอะไรกันคะ วรสาถาม พลางเบี่ยงตัวหลบด้วยความจักจี้ เมื่อคนเป็นสามีเริ่มจะซุกซนมากขึ้นทุกที ก็แค่บอกให้เขาพักยาวๆได้เลย ผมมีคนช่วยดูแลคีรีธาราแล้ว เขาจะได้ไม่ต้องห่วง เพราะผมกับคุณจะไปฮันนีมูนกัน ฮันนีมูน ใช่ครับ ฮันนีมูน เรารีบแต่งงานกันจนผมลืมกำหนดการเรื่องฮันนีมูนไปเลย ผมให้เลขาจองแพ็กเกจฮันนีมูนให้แล้ว เราจะไปยุโรปกัน2 สัปดาห์ พอไหมครับฝน หรือคุณอยากจะเที่ยวนานกว่านี้ก็ได้ ผมตามใจคุณทุกอย่าง ตอบเสียงสั่นพร่า ทั้งจมูกโด่งและมือไม้ก็ซุกซนไปทั่ว พอก่อนค่ะ ฝนต้องไปทำงานนะคะ คุณก็ต้องไปทำงานด้วยค่ะ แล้วเราจะไปฮันนีมูนกันยังไงคะ ตั้งหลายวัน คุณชานนท์ก็ไม่อยู่ แถมคุณยังบอกให้เธอพักยาวๆได้อีก วรสาปรามสามี ก่อนจะถามอย่างไม่สิ้นสงสัย คงไม่เกินพรุ่งนี้หรอกครับ หมอนั่นต้องรีบแจ้งกลับมา เขาตอบเสียงอู้อี้ก่อนจะดันภรรยาให้ล้มตัวลงนอนบนเตียงนอนนุ่ม เขาไม่ได้อยากจะรบกวนเวลาพักผ่อนของชานนท์และไม่ได้คิดว่าตัวเองจำเป็นต้องไปฮันนีมูนในเวลานี้ แต่ชานนท์ต้องกลับมาเพื่อปลดปล่อยความทุกข์ที่อยู่ในใจตลอด10 ปีที่ผ่านมาต่างหาก แต่ถ้าบอกไปตรงๆ ชานนท์คงไม่ยอมเป็นแน่ แผนนี้จึงเป็นแผนที่ดีที่สุดแล้ว ที่จะให้คนทั้งคู่ได้กลับมาอยู่ด้วยกัน และทบทวนความรู้สึกดีๆ ในอดีตที่เคยมีต่อกัน ฝนต้องไปทำงานค่ะ หญิงสาวดิ้นขลุกขลัก ยังเหลือเวลาอีก2 ชั่วโมงกว่าจะถึงเวลางานของคุณ จะรีบไปทำไมครับ นายไตรนั่นก็รวยจะแย่อยู่แล้ว ไม่ต้องไปทำงานเกินเวลาให้เขาก็ได้ ถ้านายนั่นมีปัญหาเรื่องเวลางานของคุณ ผมจะไม่ให้คุณไปทำแล้ว เมียคนเดียวผมเลี้ยงได้ คุณอยากสอนโพแดน ผมจะเปิดโรงเรียนให้คุณสอน คุณจะได้มีเวลาให้ผมเยอะกว่านี้ ว่าเสียงอู้อี้ พลางซุกใบหน้าไว้กับไหล่ของเธอ หญิงสาวได้แต่ส่ายหน้าให้กับคนเอาแต่ใจ ที่ก่อนหน้านี้ทำเป็นยอมให้เธอทำตามความฝันได้ทุกอย่าง แต่ตอนนี้กลับแง่งอนและเริ่มเรียกร้องเวลาเพิ่มมากขึ้นทุกที แต่เธอก็อดตามใจเขาไม่ได้ทุกทีเช่นกัน เมื่อนึกถึงคำพูดของเขา คุณอย่ารำคาญผมเลยนะฝน คุณก็รู้ว่าผมเป็นผู้ชายขาดความอบอุ่นมาตั้งแต่เด็ก ถึงอยากให้คุณอยู่ใกล้ตลอดเวลา ข้ออ้างที่เขามักเอ่ยขึ้นบ่อยครั้ง เมื่ออยากเรียกร้องเวลาจากเธอ นะครับ รับรองว่าผมเล่านิทานนกเงือกให้คุณฟังจบ ผมจะไปส่งคุณตรงเวลา ประธานใหญ่แห่งคีรีธาราต่อรอง หญิงสาวหัวเราะคิก เมื่อคิดถึงนิทานนกเงือกของเขาในคืนเข้าหอ ที่เขาพูดเรื่องนกเงือกให้เธอซาบซึ้งใจ แล้วกอดเธอไว้แน่น พลางซบหน้าอยู่กับอกของเธอเป็นนาน ก่อนจะเล่านิทานนกเงือกที่เขามั่วนิ่มแต่งให้เธอฟังสดๆ และเธอก็เผลอนั่งฟังเขาเล่าจนจบ พอจะลุกขึ้นยืน เธอถึงรู้ตัวว่า ชุดวิวาแสนสวยถูกมือร้ายรูดซิปลงไปตอนไหนก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าตอนนั้นชุดวิวาเลื่อนหลุด เธอจึงเหลือเพียงบราเซียลูกไม้ตัวจิ๋ว โดยมีคนตรงหน้ากำลังใช้สายตาจ้องมองรูปร่างของเธออย่างหลงไหล หลงไหลเช่นเดียวกับตอนนี้ ที่เขากำลังมองเรือนร่างเกือบเปลือยของเธอที่นอนอยู่บนเตียงนอน ซึ่งเสื้อคลุมสีชมพูอ่อนที่คลุมออกมาจากห้องน้ำหลุดลุ่ยด้วยฝีมือของเขา นะครับ ให้พ่อนกเงือกป้อนอาหารเช้าให้แม่นกเงือกก่อน เราจะได้มีลูกนกเงือกกันสักที ว่าเสียงอ้อนๆ พลางมือหนาก็ลูบลงบนหน้าท้องแบนราบของภรรยาอย่างเบามือ สายตาที่เต็มไปด้วยแรงปรารถนาสบนิ่งกับดวงตาคู่สวย ก่อนที่ริมฝีปากหยักจะประทับลงอย่างนุ่มนวลอ่อนหวาน บนเรียวปากอิ่มสีเชอรี่ ที่กำลังเผยอทักท้วง โดยไม่ปล่อยให้แม่นกเงือกแสนสวยที่อยู่ใต้ร่างของเขา ได้มีโอกาสโต้แย้งอีกต่อไป สวัสดีค่ะทุกๆคน บทที่1ของเรื่องในวันที่รุ้งทอแสงก็จบแล้วนะคะ ไว้มาต่อกันในบทต่อไปนะคะ ใครที่เข้ามาฟังนิยายเรื่องนี้แล้วเล็บก็อยากจะขอคนละ1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปตอนต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะที่ติดตามรับฟัง ขอบคุณค่ะ